สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Sakondlpw ดี แอล พี ดับเบิลยู ข่าวประชาสัมพันธ์พบกับดิฉัน นางสาวสุภาพรโพนทา เป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามแผนการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และร่วมหารือแนวทาง การดำเนินกิจกรรมในวันแรงงานแห่งชาติ จังหวัดสกลนคร ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ในเวลาต่อมา นางสาวพิบูลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมงานณพิธี วันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมจามจุรีหนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร โดยนายจุลีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธี จากนั้นนางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางวาสิถีวรรณพงศ์นักวิชาการแรงงานเข้าร่วมประชุม คณะกรรมการจัดทำแผนปฏิบัติการดิจิทัล จังหวัดสกลนคร และคณะทำงานขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ สมาร์ทซิตี้ โดยนายชานนท์วาสิกสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องพระธาตุเชิงชุม ศาลากลางจังหวัดสกลนคร ชั้นสี่ ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางอุดมรักษ์ผู้ทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่ ณ ห้องประชุมอำเภอนิคมน้ำอูน และหอประชุมอำเภอภูพาน มีนายสมานพั่วโพ พัฒนาการจังหวัดเป็นเลขานุการ มีปลัดอาวุโส พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ จากกระทรวงแรงงาน กระทรวงยุติธรรม และคณะกรรมการขับเคลื่อนระดับตำบลร่วมประชุม โดยนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธาน วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพ พันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ตรวจสอบสภาพการจ้าง และสภาพการทำงานสถานประกอบกิจการ ในจังหวัดสกลนคร จำนวนหนึ่งแห่ง ผลปรากฏว่าปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำ ซึ่งพนักงานตรวจแรงงานจะได้ดำเนินการออกคำสั่ง ให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดฝึกอบรม โครงการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ แปรรูปเกษตรด้วยเทคโนโลยี และนวัตกรรมการฝึกอาชีพเสริม หลักสูตรการติดตั้งเครื่องรดน้ำ ระบบอัตโนมัติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธี ณ วิสาหกิจชุมชน เกษตรผสมผสานบ้านโคกเลาะ ตำบลขมิ้น อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร จากนั้น นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมประชุม หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงาน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ สี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมเทศรังสี ชั้น สอง ศาลากลางจังหวัดสกลนครหลังเก่า ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางอุดมรักษ์ผู้ทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุม ติดตามการขับเคลื่อน การดำเนินงานขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในระดับพื้นที่ ณ ห้องประชุมอำเภอวาริชภูมิ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร มีหัวหน้าส่วนราชการสกลนคร จากกระทรวงแรงงาน กระทรวงยุติธรรม กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และคณะกรรมการการขับเคลื่อนระดับตำบล ร่วมประชุม โดยนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธาน วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมการประชุม คณะอนุกรรมการประกันสังคม จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ สอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานประกันสังคมจังหวัดสกลนคร และพิจารณากรณีผู้ประกันตนขอเป็นผู้ทุพพลภาพจำนวน สอง ราย โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสกลนคร ชั้น สอง วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสุภาพรโพนทา นักวิชาการแรงงาน ตรวจสอบสภาพการจ้าง และสภาพการทำงาน สถานประกอบกิจการในจังหวัดสกลนคร จำนวนสองแห่ง ผลปรากฏว่าทั้งสองแห่งปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน เรื่องค่าจ้างขั้นต่ำ วันลาคลอด และทะเบียนลูกจ้าง ซึ่งพนักงานตรวจแรงงานจะได้ดำเนินการออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางอุดมรักษ์ผู้ทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อน และการดำเนินงานกำจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในระดับพื้นที่ ณ หอประชุมอำเภอสองดาว อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนคร มีหัวหน้าส่วนราชการสกลนคร จากกระทรวงแรงงาน กระทรวงยุติธรรม กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และคณะกรรมการการขับเคลื่อนระดับตำบล ร่วมประชุม โดยนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธาน จากนั้นนางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมการประชุมคณะกรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางจุลีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมพระธาตุเชิงชุมชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวอุไรวรรณแพงศรี เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน เข้าร่วมการประชุม คณะทำงานติดตาม เร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ สาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรับทราบผลการใช้จ่ายงบประมาณ และเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณของจังหวัดสกลนคร แบบออนไลน์ผ่านช่องทาง ไลน์ Meeting โดยมีนายชานนท์วาสิกสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางอุดมรักษ์ผู้ทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อน การดำเนินงานกำจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่ ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร โดยนายกิติพันธ์จันทร์สุข นายอำเภอกุดบาก เป็นประธาน จากนั้นนางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่จัดวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกับเครือข่ายคุ้มครองแรงงาน และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ณ ห้างโรบินสันชั้นสอง บริเวณหน้าโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย หนึ่ง การร่วมบริจาคโลหิต มีผู้สามารถร่วมบริจาคได้จำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง คน สี่หมื่นสี่ร้อย ซีซี สอง นิทรรศการ หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานเคลื่อนที่ สาม นิทรรศการ ด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสกลนคร การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสว่างแดนดิน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพังโคน สำนักงานขนส่งจังหวัดสกลนคร และตำรวจภูธรจังหวัดสกลนคร สี่ การแสดงสินค้าโอท็อปของกลุ่มแรงงานนอกระบบ และ ห้า บริจาคสิ่งของให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร มีผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อยสามสิบเก้า คน โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธี ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมพิธี เจริญพระพุทธมนต์ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางจุลีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธี ณ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร จังหวัดสกลนคร สร้างการรับรู้ประจำสัปดาห์ จำนวน เก้า เรื่อง มีผู้รับรู้จำนวน แปดพันห้าสิบเอ็ด คน ทางไลน์ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ทางเฟซ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ คน ทางเว็บไซต์ เก้าร้อยสิบสี่ คน ค่ะ รายการของเราก็จบลงไปแล้วนะคะ สามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ย้อนหลังได้ที่ คนสำราญ งานสำลิดผล ประชาชนพึงพอใจระเบอ สวัสดีค่ะ